เอาลุงขำอบที่หนึ่งครับพี่วินอบที่สองตามผู้โส พี่บางดนคนที่สามผมคนที่สี่เดี๋ยว
ได้ เดี๋ยวต้องอะไรเนี่ยต้องไปถ่ายนั้นทางฝั่งโน้นด้วยฝั่งไปถ่ายโน้นถ่ายจากโน้นมาแล้วเวียนมาแบบวิดีโอ
สามคนโอบสามคนโอบครับผมคนที่สี่เป็นส่วนเกินนิดหน่อยแต่ไม่เป็นไรครับ <laughs> เป็นพยานว่าสามคนโอบต้นยางต้นนี้ทำไมมันใหญ่โตมากมายลุงขำมันเป็นมายังไงครับ
มันต้องใหญ่กว่านี้อีกมันอยู่ที่ดินอยู่ที่ดินตรงนี้ดีอยู่ที่เนิน
อ๋อที่นี่แหละครับ อ๋อ
ยางทุกชนิดมันกำเนิดมาจากที่เนินไม่ใช่ปลูกในนาที่ระบบเนี่ยอยู่ที่สูงแล้วสวยทุกแห่งขึ้นดีทุกแห่ง
ครับ แล้ว ถามลุงขำนิดทำไมลุงขำเนี่ยคลั่งไคล้เรื่องของยางพารามากเนี่ย
โอ้ยมันเข้าเส้นแล้วตั้งแต่เด็กๆมียาเยอะๆเพราะฉะนั้นผมต้องมอบเรื่องยางนี่ด้วยความบริสุทธิ์ใจรู้ลึกรู้จริงอ้าวไม่ได้คุย
รู้ลึกรู้จริงเรื่องยางต้องยกให้โกขำหรือลุงขำแห่งจังหวัดตรังและก็ที่นี่คือสวนสาธารณะ
กระพังสุรินทร์
กระพังสุรินทร์ครับขอบคุณและสวัสดีครับ